ไฟเข้าปกตินะครับแต่ไม่มีเสียงนะครับส่งซ่อมหลายที่แล้วก็ยังซ่อมไม่ได้นะครับระบบใหญ่อยู่นะ ระบบซับซ้อนมากนะครับมันจะหนักกว่าเดิมเพราะว่าลายปริ้นเนี่ยขาดกระจุยกระจายเลยครับ X over ก็คือปรับความถี่แล้วก็มี boost bass ด้วยนะครับ แต่ว่านี่นะครับ มันใช้ไม่ได้เลยนะครับ ผมเร่งสุดแล้วก็ยังใช้ไม่ได้โอ้โดนยำมาแล้วครับทุกคน แบบนี้นี่คือ งานเข้างานเข้า สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะผมพาทุกคนมาชมนี่นะครับเจ้า ซับบ๊อกนะบางคนก็เรียกว่าเบสบ๊อก เป็นของแบรนด์ NXS นะครับผม รุ่น 103F นะครับตัวนี้ ก็ดอกหน้า 10 นะครับ 10 ที่ย่อมาจากดอกหน้า 10 ตัวนี้มาด้วยอาการไฟเข้าปกตินะครับแต่ไม่มีเสียงนะครับ ลูกค้าบอกว่าส่งซ่อมหลายที่แล้วก็ยังซ่อมไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาซ่อมนะครับผมสำหรับตัว เบสบ๊อกวันนี้นะครับเดี๋ยวผมต่อสัญญาณเสียงเข้าดูนะครับ ต่อโทรศัพท์นี่นะครับ ตัวแจ็คเสียบจะอยู่ด้านข้างนะครับผม นี่นะครับเสียบด้านข้างตรงนี้ ตัวนี้ลูกเล่นเยอะมากนะครับผม มีทั้ง volume นะครับตรงนี้ปรับได้นะครับ X over ก็คือปรับความถี่แล้วก็มี boost bass ด้วยนะครับ แต่ว่านี่นะครับ มันใช้ไม่ได้เลยนะครับ ผมเร่งสุดแล้วก็ยังใช้ไม่ได้ โอเค วันนี้เลยเราจะไปรื้อมาซ่อมกันนะครับสำหรับตัว bass box ของ NXS นะครับก่อนอื่นนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาทุกคนมาลุย นะครับ ตัวเบสบ๊อกตัวนี้ ไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราไขน็อตทุกตัวออกแล้วนะครับก็คือบอร์ด ที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือชุดไฟเข้าชุดขยายก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ แกะออกมาครับ อ๋อ ดูระบบของเขานะครับน่าจะซับซ้อนโอ้โห ระบบใหญ่อยู่นะ เนี่ยดูสิครับ ถอดแจ็คพวกนี้ออกครับ มีหลายส่วนมากตัวนี้ก็จะลิงก์ไปตัว Panel Control ด้านหน้า นี่นะครับ เนี่ยลิงก์มาที่ตรงนี้และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ชุดขยายนะครับ นี่ ระบบซับซ้อนมากนะครับงานเขาดีจริงๆครับตัวนี้ ไม่ใช่กะโหลกกะลานะครับ นี่ ว้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้โห โดนยำมาแล้วครับทุกคน แบบนี้นี่คือ งานเข้างานเข้าดูสิครับ โยงมามั่วหมดเลยครับ ดูสิ นี่แหละฮะ งานที่ผ่าน ร้านมาแล้วก็จะ เป็นงานยากสำหรับเราครับผม คือเป็นงานแก้นั่นเอง มันจะหนักกว่าเดิมเพราะว่าลายปริ้นเนี่ยขาดกระจุยกระจายเลยครับ ดูสิเนี่ย ถึงกับได้โยงสายไฟนะครับแสดงว่ามันขาดเยอะมาก ดูสิดูสิ เขาไปทำกันยังไงทำไมมันพังขนาดนี้ โอเคเดี๋ยว ต้องรื้อบอร์ดที่สำคัญออกมาครับผม ดูว่าเราจะไปต่อกันยังไงสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าข้างในมันจะมี บอร์ดตัวไหนที่เกี่ยวข้องกันเดี๋ยวผมจะเลือกมาให้ชมนะครับ งั้นไปดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็คือแกะบอร์ดต่างๆออกมาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นบอร์ด Input นะครับที่เราเสียบแจ็คเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้คือมันมีรอยรื้อมาแล้วแหละ ผมก็เลยรื้อตามเลย capa นะครับมีการเปลี่ยน capa เข้าไปนะครับ นี่นะครับ การโยงสายต่างๆเลยนะครับ แบบนี้ก็ได้ไหม ได้ครับ ไม่ผิดเหมือนกันแต่ว่า ตัววงจรเนี่ยมันอยู่ในตู้ซึ่งในตู้เบสเนี่ยอย่างที่คนรู้ก็คือมันสะเทือนอยู่ตลอดเวลาสาเหตุที่เขาใช้อุปกรณ์ ตัว capacitor แบบนี้นะครับผมที่ทุกคนเห็นเนี่ยสีเงินๆเนี่ย เพราะว่า มันทนต่อแรงสั่นสะเทือนครับผม เพราะมันไม่ได้ขาลอยขึ้นมาแบบนี้ถ้าขาลอยนะโอกาสที่มันจะโยกอย่างเงี้ย มันมีโอกาสสูงแต่ตรงเนี้ยมันจะ fix ตายเลยครับผม มันจะถูกยึดด้วยรูปแบบของเขานะครับ เนี่ย มันก็จะ ดีกว่านะครับดีกว่าใส่แบบนี้ถ้าแบบนี้ถ้าทุกคนใส่ก็คือต้องอัดเรซินเลยครับผมเทเรซินลงไปหนาๆเลยเพื่อไม่ให้ มันขยับได้มันดิ้นได้ถ้ามันดิ้นได้มันส่งผลยังไง แผ่นปริ้นตรงนี้จะขาดนะครับมันจะหลุดล่อนไปเรื่อยๆนะ ถ้าลูกเบสแรงๆนี่ก็ ไม่ดีครับผม แล้วก็ พื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะฮะแต่อุปกรณ์พวกนี้ capacitor แบบนี้มันจะดีกว่านะครับการวางการจัดวางนี่จะง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันมีขนาดเล็กนะฮะ ส่วนตัวนี้ นะครับเป็นแค่ตัวพวก volume ปรับแต่งเฉยๆนะครับในวงจรก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ปรับแต่งเนี่ย gain นะครับ X over แล้วก็ bass boost นะครับตรงนี้ ส่วนตัวเนี้ยทีแรกผมคิดว่า เขาอัดไฟ 12 โวลต์ตรงๆ ที่ไหนได้ดูครับอุปกรณ์มีกระจิตเดียว นะดูด้านบนมีกระจิตเดียวนะแต่ดูด้านล่างครับ นี่ยังเยอะนะครับ เพราะตัวเนี้ย เป็น class D ครับผม เป็นระบบ class D นะครับ นี่ มันไม่ใช่ธรรมดานะ เพราะว่าตัวนี้มีแกน low pass นะครับ เนี่ยเป็น class D แบบ full bridge เลยทีเดียวนะครับ สายลำโพง 2 เส้นนะครับ อันนี้คือสายไฟเข้าจากขั้วตรงนี้ สายไฟเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็สีแดงตรงนี้ แล้วก็ดำตรงนี้ไปเข้ากับสายลำโพง เข้ากับลำโพงโดยตรงนะครับ เขาเรียกว่าแบบ full bridge นะครับ คือไม่เทียบ ground ก็คือไฟกับไฟชนกันได้เลยนะครับ คือตรงเนี้ย กำลังขับจะมหาศาลครับผม จะเยอะกว่าเดิม 2 เท่าเลย ถ้าแบบนี้เห็นไหมครับ ที่เขาใส่แบบนี้ แต่เขาจะหยอดกาวนะ ยิงกาวลงไป แล้วก็ถ้าเป็นวงจรแบบนี้โอเค ถ้าขาอุปกรณ์ลงมาด้านล่างได้ อันนี้สามารถใส่ capacitor แบบนี้ได้นะครับ มันจะแข็งแรง แต่ถ้าอุปกรณ์ที่มันเป็นแบบนี้ ขา capacitor เนี่ยมันไม่ได้ลงด้านล่างนะ เห็นไหม ไม่มีขาลงมาด้านล่าง คือมันเกาะอยู่แค่ผิวตรงเนี้ย เวลา โอกาสที่มันจะหลุด พังอ่ะ สูงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ต้องไล่วงจรแล้วแหละว่ามันเป็นยังไง เพราะว่า โดนรื้อมาเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าชุดขยายจะรอดหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ที่เราเปิดเสียบดูก็คือไฟเข้านะ แต่ไม่มีเสียง เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวต้องแก้ไขวงจรชุดขยายกับชุดเนี่ยที่มันพังเนี่ย ที่มันโยงสายเยอะแยะเนี่ย ให้มันกลับมาสมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมได้ทำการแก้ไขตัววงจรชุดขยายแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็นี่ จัดการ IC ที่ไม่เหมือนบ้านเหมือนช่องเขานะครับผม ก็ ใส่เป็นแบบ SMD เหมือนเดิมนะครับ ไล่แก้วงจรนะครับ เพราะว่าลายปริ้นขาดเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ต้องไล่แก้ใหม่เลย ตรงนี้ก็ติดกาว นี่นะครับ กาวซิลิโคนอย่างดีครับผม เพราะว่า อุปกรณ์ตัวนี้ ลายปริ้นมันขาดทีนี้มันไม่มีแผ่นยึดเกาะตัว capacitor นะครับ ต้องแก้ไขใหม่ ส่วนชุดขยายเนี่ย เป็นชุดขยายแบบว่าระบบง่ายมากเลยนะครับ ใช้เพียงแค่ IC ตัวเดียวนะฮะ สร้างความถี่ ทั้งสามเหลี่ยมแล้วก็ สามเหลี่ยมแล้วก็มอสกันเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อมาจ่ายให้ตัวชุดนี้ครับผม โชคดีที่ชุดนี้ไม่มีเสียหายนะครับ นี่ อันนี้เป็น gate driver นะครับผม ก็คือ ตัว IC ขับ MOSFET นั่นเอง มี MOSFET อยู่2ข้างครับ นี่ครับ บวกลบ N กับ P อันนี้ก็ด้วย ตัวนี้จะมีตัว L ข้ามนะครับเป็น L low pass นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เห็นไหมลายวงจร คือจากวงจรเนี้ยมันจะวิ่งขึ้นมาตรงหา IC ตัวนี้ แล้ว IC ตัวนี้ก็จะมาจ่ายให้กับ MOSFET 2 ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันวิ่งมาปุ๊บ นี่ครับผม มาเข้าตัวนี้เลย เดี๋ยวมาลองดูครับผมว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า ตอนนี้คือ แก้ไขแล้วเรียบร้อยแต่ยังไม่ลองเทสนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะประกอบแล้วมาเทสลองดูครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยมันต้องยึดเข้ากับตัวบอร์ด แล้วก็ตัวเนี้ยก็อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวลองดูครับผม จะได้หรือไม่ได้ลุ้นกันครับ มาครับได้เวลาทดสอบแล้วสำหรับตัว ซับบ๊อก นะ NXS ตัวนี้นะครับ ต่อสัญญาณเข้าแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวมาเร่งเสียงกันดู ก่อนหน้าที่เราเร่งสุดยังไงก็ไม่ติดนะครับ นี่มาแล้ว ปรับความถี่นี่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าชอบก็ยก bass boost ขึ้นได้นะครับผม ลูกจะกระแทกมากกว่าเดิม นี่นะ เหมือนแบตเตอรี่เราจะไม่รอดนะครับ โอเคนะครับผม สำเร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วครับผมสำหรับตัว ซับบ๊อก NXS ตัวนี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผม หรือเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับ ซับบ๊อกมีปัญหานะ เบสบ๊อกมีปัญหา อยากจะส่งซ่อม อยากจะส่งมาตรวจเช็คนะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ณตอนนี้เลยนะครับผม ได้ทั้ง2ช่องทางทั้ง ไลน์ แล้วก็ Facebook นะครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ